ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมดนัยเพลินพิศรินะครับผู้จัดการฝ่าย พัฒนาผลิตภัณฑ์และธุรกิจนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของ product ใหม่ของ Trane นะครับที่เป็นรุ่น Commercial Inverter ของเรานะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มันจะง่ายในการใช้งานแล้วก็ง่ายในการติดตั้งรวมทั้ง ยังประหยัดพลังงานสูงอีกด้วยนะครับซึ่ง มันจะทำงานยังไงหรือ มีสเปคยังไงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามา ดูในรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอ อธิบายเกี่ยวกับการทำงานระหว่าง เครื่องปรับอากาศที่เป็นแบบ Fixed Speed กับแบบ Inverter ก่อนนะครับว่า2ระบบนี้มีการทำงานต่างกันยังไงบ้างนะครับไม่ว่าในเรื่องของราคาหรือการใช้งานหรืออะไรก็ตามนะครับ จากในตารางนะครับระบบ Fixed Speed เนี่ย ตัวราคาเครื่องนะครับถ้าเกิดเทียบกับ Inverter เนี่ยตัวราคา Fixed Speed เนี่ยจะถูกกว่า นะครับแล้วก็ในแง่ของการ maintenance หรือการบำรุงรักษานะครับ Fixed Speed เนี่ย จะทำงานไม่ซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบำรุงรักษาเนี่ยก็จะง่ายกว่าระบบ Inverter นะครับ ในแง่ของการทำงานนะครับระบบ Fixed Speed เนี่ยเนื่องจากมีการตัดต่อ on off อยู่ตลอดเวลานะครับตามกราฟที่เป็นตารางการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับที่จะเห็นว่าจะมีช่วงคอมเพรสเซอร์ on แล้วก็ช่วงคอมเพรสเซอร์ off นะครับช่วงที่เกิดการตัดการทำงานนะครับหรือคอมเพรสเซอร์ off เนี่ยจะทำให้อุณหภูมิในห้องนะครับไม่คงที่ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับที่มีตารางรูปด้านล่างนะครับจะสังเกตเห็นว่าตารางคอมเพรสเซอร์นะครับจะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยเมื่ออุณหภูมิถึงแล้วนะครับจะหรี่รอบการทำงานของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับเพื่อเลี้ยง capacity ไว้ให้ยังคงได้อุณหภูมิที่คงที่อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็การที่เลี้ยงอุณหภูมิคงที่อย่างนี้นะครับจะทำให้ ได้เสียงการทำงานที่เงียบด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีเสียงการตัดต่อของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ รวมถึงถ้าเกิดเปรียบเทียบในแง่ของการใช้งานนะครับการประหยัดพลังงานถ้าเทียบกันระหว่าง Fixed Speed กับ Inverter นะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะประหยัดพลังงานมากกว่านะครับในการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดมีการโหลดแบบไม่นิ่งนะครับ ถ้าเทียบกับ ระบบเครื่องปรับอากาศแบบขนาดใหญ่หรือแบบ VRF นะครับ ถ้าเราเทียบกันระหว่าง Fixed Speed กับ VRF นะครับ ข้อดีและข้อเสียนะครับ ก็คือ VRF เนี่ย จะมีข้อดีก็คือจะเดินสารทำความเย็นนะครับ ได้ไกลกว่าระบบ Fixed Speed นะครับ รวมทั้ง VRF เนี่ยเนื่องจากเป็น multi นะครับ สามารถใช้กับ indoor ขนาดเล็กได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ รวมทั้งระบบ VRF นะครับ สามารถใช้กับ control แบบที่เป็น centralized control ได้นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น ข้อเสียนะครับของ VRF นะครับ ก็จะมีเรื่องของการติดตั้งนะครับ ที่ค่อนข้างยุ่งยากต้องใช้ผู้ชำนาญการนะครับ แล้วก็ในการ maintenance เนี่ย เนื่องจากเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีความซับซ้อนในแง่ของการซ่อมบำรุงนะครับ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับ รวมถึง เวลารั่วนะครับ เนื่องจาก VRF นะครับ เป็นระบบรวมกันนะครับ เวลารั่วเนี่ย จะทำให้รั่วทั้งระบบเลยนะครับ แล้วก็ในแง่ของราคานะครับ เนื่องจากระบบ VRF นะครับ จะเป็นระบบที่ซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของราคานะครับ ก็จะสูงกว่า ถ้าเทียบกับระบบ Fixed Speed นะครับ อันนี้เป็นผัง อุปกรณ์ภายในเครื่องของ ระบบ อินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่สำหรับของ Trane นะครับ โดยที่ ถ้าพูดในส่วนของเครื่องนะครับใน indoor เนี่ย เราจะดีไซน์ให้มีตัว Indoor Main PCB อยู่ที่ตัว Indoor นะครับ รวมทั้ง EEV ด้วยก็คือ Electronic Expansion Valve นะครับ รวมทั้งเราจะแถมตัว Thermostat นะครับ ที่เป็น Wire Control เป็นอุปกรณ์ Standard นะครับ ในส่วนของรีโมทเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ เป็นแบบ Optional นะครับ ในส่วนของ Outdoor เนี่ย เราจะมีในส่วนของ Main PCB นะครับ Compressor Driver Motor Driver นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Option ที่ถ้าเกิดต้องการต่อเชื่อมต่อกับแบบ Centralized Control นะครับ เราสามารถทำต่อกับ Centralized Control ผ่านพอร์ต RS485 นะครับ ของลูกค้าได้นะครับ Product Palmer Inverter นะครับของ Trane เนี่ยเรามีด้วยกัน2แอปพลิเคชัน 2 การใช้งานนะครับ แบบที่ 1 ก็คือแบบต่อท่อลมไกลนะครับ อันนี้เนี่ยตัวมอเตอร์ Indoor นะครับจะเป็นแบบ Belt Drive นะครับ โดยที่ Capacity นะครับเราจะมีตั้งแต่รุ่น 60,000 จนถึงรุ่น 150,000 BTU นะครับ โดยที่จะมีแบบ outdoor ที่เป็นแบบเป่าลมในแนวนอนนะครับ ก็คือรุ่น 60,000 ถึง 75,000 นะครับ แล้วก็เอา outdoor เป่าลมในแนวตั้งนะครับ ตั้งแต่ขนาด 100,000 จนถึง 150,000 BTU นะครับ โดยที่เป็นรุ่นต่อท่อลมไกลเนี่ย อันนี้ SER เราจะอยู่ที่มากกว่า 14 ทุกรุ่นนะครับ สารทำความเย็นนะครับเป็นแบบ R410A นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เราปรับปรุงในเรื่องของการเดินท่อน้ำยาให้ไกลมากขึ้นนะครับ ก็คือมากสุดถึง 60 เมตรนะครับ แล้วก็มากสุดในแนวดิ่งถึง 30 เมตร จากตาราง performance นะครับถ้าเกิดเทียบกับรุ่น Fixed Speed เดิมของเราเองนะครับ จะพบว่าเราสามารถปรับปรุงค่าประสิทธิภาพพลังงานได้มากขึ้นถึง 49% นะครับ มากสุดก็คือรุ่น 60,000 BTU นะครับ จาก SER 10.2 เป็น 15.2 นะครับ ในส่วนของอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดต้องการเดินท่อลมแบบสั้นนะครับ ที่ตัว AHU นะครับ เราจะมี 2 ขนาด capacity ให้เลือกนะครับ ก็คือขนาดรุ่น 60,000 BTU แล้วก็รุ่น 120,000 BTU นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเป็นรุ่นต่อท่อลมแบบสั้นเนี่ย ตัวมอเตอร์ indoor นะครับ เราจะใช้เป็น DC มอเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง System เนี่ยจะเป็น all DC inverter นะครับ ซึ่งการที่เป็น all DC inverter อันนี้นะครับ ค่า SER จะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่ SER เนี่ยของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 18.0 นะครับ ในส่วนของสารทำความเย็นนะครับ ก็จะเหมือนกับเวอร์ชันต่อท่อลมไกลนะครับ แล้วก็ในแง่ของการเดินท่อน้ำยานะครับ ได้มากสุดเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือมากสุดที่ 60 เมตร แล้วก็มากสุดในแนวดิ่ง 30 เมตรนะครับ ในส่วนของค่าประสิทธิภาพพลังงานนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับรุ่น Fixed Speed เดิมของเราเองนะครับ เราจะพบว่ารุ่นต่อท่อลมแบบสั้นนะครับ อันนี้เราสามารถปรับปรุงค่าประสิทธิภาพพลังงานได้ถึง 76% นะครับ ก็คือจาก 10.2 เป็น 18 นะครับ ในส่วนของ ระบบ Safety Protection นะครับ ในรุ่น Air แบบ Inverter ขนาดใหญ่ของเรานะครับ เราใส่มาให้ เป็นแบบ เขาเรียกว่า fully safety protection เลยนะครับ ก็คือมีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น compressor overload นะครับ thermal overload นะครับ ที่มอเตอร์ indoor และ outdoor นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอุปกรณ์ protection นะครับ เรามีทั้งในส่วนของ compressor protection นะครับ ในส่วนของกระแส compressor นะครับ ใน overload protection ที่ compressor แล้วก็มอเตอร์นะครับ รวมทั้ง phase protection นะครับ กรณี missing phase นะครับ ใส่เฟสมาไม่ครบนะครับ phase loss นะครับ ใส่เฟสสลับใส่ phase loss นะครับ ในส่วนของไฟตกไฟเกินนะครับ under over voltage เราจะมี protection ให้นะครับ high low pressure นะครับ กรณีน้ำยาขาดน้ำยาเกิน หรือว่า system ระบบตันนะครับ ระบายไม่ได้นะครับ เราก็จะมี protection ให้นะครับ เรามี timer delay นะครับ เรามี temperature protection นะครับ protect temp ในแต่ละจุดของการทำงานของเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ discharge นะครับ condenser coil นะครับ IPM temp ก็คือตัวแผง control นะครับ เพื่อมั่นใจว่า อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ จะไม่ได้เสียนะครับ เราจะ protect ไว้ให้ก่อนนะครับ รวมทั้งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือเราจะเอา refrigerant cool system นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นระบบของ VRF นะครับ เอามาใช้กับ แอร์ขนาดแบบอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่ของเราด้วยนะครับ โดยที่ ในระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอุปกรณ์ที่จะมีการเสียหายนะครับ ก็คือตัวแผง control ที่ outdoor นะครับทำไมตัวแผง control ที่ outdoor ถึงมีการเสียหายบ่อยที่สุดหรือง่ายที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าตัวแผง control ที่ outdoor เนี่ยจะต้อง generate ความร้อนตลอดนะครับ เนื่องจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะลดรอบหรือเพิ่มรอบนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยจะลดรอบหรือเพิ่มรอบนะครับ สิ่งนี้แหละนะครับที่จะทำให้ตัวแผงบอร์ดนะครับ เกิดความร้อนนะครับ โดยถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับ ก็จะใช้ตัวลมเนี่ยเป็นตัวระบายความร้อนที่แผง control ที่ outdoor นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราจะใช้สารทำความเย็นนะครับ มาช่วย cool นะครับ แผง control เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยต่ำลงนะครับ ซึ่งก็จะยืดอายุการใช้งานของเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของประหยัดค่าติดตั้งและประหยัดเวลาในการติดตั้งนะครับ ที่บอกว่าง่ายต่อการใช้งานเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราจะมีตัว DOL starter นะครับ จากรูปที่วงด้านซ้ายนะครับแถมมาให้เลยกับเครื่องนะครับ ที่ indoor นะครับ ซึ่งการที่มี DOL starter เนี่ย ถ้าเป็นแบบ fixed speed ของเดิมของเรานะครับ เราจะไม่มีมาให้ เราต้องซื้อตู้ control นะครับที่หน้างาน รวมทั้ง thermostat นะครับที่เป็นแบบ wide display ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยก็ต้องเสียตังค์ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียเวลาในการติดตั้งที่หน้างานนะครับ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดค่าติดตั้ง แล้วก็ประหยัดเวลาในการติดตั้งของเราไปนะครับ รวมทั้งเราจะชาร์จน้ำยาเต็มมาจากระบบเลยนะครับ ที่ความยาวท่อ 7.5 เมตรนะครับ ก็คือถ้าหน้างานเนี่ยเดินท่อยาวไม่เกิน 7.5 เมตรนะครับ ก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำยาตรงนี้ติดตั้งที่หน้างานเลยนะครับ ในส่วนของ Space Saving นะครับ เราออกแบบตัวรุ่นอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่อันนี้นะครับ ให้ขนาด footprint นะครับ หรือขนาดฐานเครื่องของตัว outdoor เนี่ยเล็กลงกว่าเดิมนะครับ เพื่อช่วยให้เราสามารถหาพื้นที่ในการติดตั้งของตัว CDU ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่รุ่นที่เราดีไซน์มาให้มีขนาดเล็กลงมากที่สุดก็คือรุ่น 75,000 นะครับ ซึ่งสามารถลดพื้นที่ติดตั้งจากเดิมไปได้ถึง 65% นะครับในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เราดีไซน์ให้สามารถเดินท่อได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยท่อของสารความเย็นของทั้งระบบนะครับ ก็คือระยะ A B C ตามรูปนะครับ มากสุดถึง 60 เมตรนะครับ แล้วก็มากสุดในแนวดิ่งก็คือระยะ B นะครับ ที่ 30 เมตรนะครับ ในส่วนของ flexible installation อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีพื้นที่ติดตั้ง CDU นะครับ หรือมีข้อจำกัดว่า CDU ไม่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ ซึ่ง CDU เนี่ยต้องต่อท่อ duct นะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางการระบายความร้อนนะครับ ถ้าเป็นแบบ Fixed Speed เดิมนะครับ มอเตอร์เดิมเนี่ย ก็จะทำรอบ เพื่อสู้ static ของท่อไม่ได้นะครับ กลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์ upsize มอเตอร์ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเป็นรุ่น Palmer Inverter ของเราอะนะครับ เนื่องจากการที่เป็น DC มอเตอร์นะครับ เราสามารถ boost รอบได้ระดับหนึ่งทำให้เราสามารถทำ external static pressure ได้ ถึงมากสุดนะครับ 40 ปาสคาลหรือ 0.16 นิ้วน้ำนะครับ ซึ่งสามารถเดินท่อ duct ได้ถึงประมาณ 2-3 เมตรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ที่หน้างานเลยนะครับ ในส่วนของง่ายในการ service และ maintenance นะครับ เราจะมีตัว Wire Display Control ไปให้กับเครื่องใช่ไหมครับ โดยที่ตัว Wire Display เนี่ยเราจะ มีค่า Error Code Show อยู่ที่ Wire Display นะครับ ไม่ว่าเครื่องจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดน้ำยารั่วในระบบนะครับ แล้วก็ low pressure protection นะครับ สั่งตัดนะครับ ก็จะขึ้น E02 ตามตารางนะครับทำให้เรารู้ว่า ตอนนี้น้ำยาในระบบเนี่ยขาดไปนะครับ แสดงว่าต้องมีสักที่ใดที่หนึ่งนะครับ ในระบบเนี่ยรั่วนะครับ เราก็ไปเติมน้ำยาแล้วเราก็หา จุดรั่วนะครับ แล้วก็ซ่อมรั่ว แล้วก็เติมน้ำยากลับไปในระบบนะครับ ซึ่งทำให้เราง่ายในการวิเคราะห์สาเหตุและก็ปัญหานะครับ ผมสรุปข้อดีของรุ่น Palmer Inverter นะครับ เป็นแต่ละข้อดังนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมของรุ่น Fixed Speed เราเองเนี่ย สูงถึง 76%นะครับ ถ้าเป็นต่อท่อลมแบบสั้นนะครับ หรือ 49%นะครับ ถ้าเป็นการต่อท่อลมแบบยาว หรือที่เรียกว่า belt drive นะครับ โดยในการประหยัดพลังงานอันนี้นะครับ ประหยัดพลังงานได้ยังไงนะครับ ก็เพราะว่าเป็น All DC Inverter นะครับ ในส่วนข้อที่3นะครับ ประหยัดค่าติดตั้งและเวลาในการติดตั้งนะครับ ประหยัดค่าติดตั้งและเวลาในการติดตั้งอ่ะมีด้วยกัน 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือเราจะมี DOL starter ให้นะครับ ซึ่งการที่มี DOL starter นะครับ เราไม่ต้องเสียเงินค่าตู้ติดตั้งที่หน้างานนะครับ2นะครับ เรามี Wire Control Display แถมไปให้นะครับ ไม่ต้องเสียตังค่า Thermostat ซื้อเพิ่มที่หน้างานนะครับ และ 3 เราชาร์จน้ำยาเต็มระบบเลยมาจากโรงงานนะครับ ที่ความยาวท่อ 7.5 เมตรนะครับ เราก็ จะประหยัดตังค์ในค่าน้ำยาที่ต้องเติมที่หน้างานอันนี้นะครับ 4 นะครับ ง่ายในการติดตั้งและประหยัดเวลาในการติดตั้งนะครับ เพราะว่าตัว Palmer Inverter เนี่ยนะครับ เราติดตั้งเหมือนกับตัว High Wall Inverter ที่ใช้ตามบ้านเลยนะครับ ก็คือเพียงแค่เดินท่อน้ำยาเชื่อมต่อกันระหว่าง Indoor กับ Outdoor นะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณระหว่าง Indoor กับ Outdoor นะครับ ซึ่งการติดตั้งแบบนี้นะครับ ง่ายกว่าการติดตั้งแบบ VRF เยอะนะครับ เพราะว่าในส่วนของ VRF เนี่ยเราต้องมานั่งปรับ dip switch นะครับ set indoor address นะครับ ซึ่งต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงในกรณีถ้าเกิดการรั่วอีกเนี่ย VRF เนี่ยเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ กลายเป็นว่าก็จะรั่วทั้งระบบนะครับ แต่อันนี้เป็น1ต่อ1เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเกิด system ไหนรั่วก็มันก็จะเป็น แยกกันนะครับ อิสระต่อกันนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ง่ายในการติดตั้งเพราะว่า เราปรับปรุงในเรื่องของการเดินท่อน้ำยานะครับ ให้สามารถเดินท่อน้ำยาได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถึง 60 เมตร นะครับ รวมทั้งกรณีที่เรามีปัญหาเรื่อง ไม่มีพื้นที่การติดตั้งของตัว CDU นะครับ หรือ CDU ไม่สามารถระบายความร้อนได้นะครับ เราสามารถทำ external static pressure ได้ระดับหนึ่ง ที่ตัว TCU ที่ตัว CDU นะครับ มากสุดถึง 40 ปาสคาล นะครับ ข้อ 6 นะครับ มันง่าย ในการ service และ maintenance นะครับ ง่ายยังไงนะครับ เพราะเรามี error code โชว์บอกที่ตัว Y display นะครับทำให้เรารู้ว่า ถ้า system ไม่ทำงานนะครับ หรือเสียเนี่ย เสียเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ เรามั่นใจได้เลยว่าเครื่องเนี่ยทำงานได้แม้สภาวะภายนอกที่อากาศสูงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้นำ เทคโนโลยีที่เรียกว่า Refrigerant Cool PCB นะครับ ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของแผง control ที่ตัว CDU นะครับ ซึ่งอันนี้แหละ เป็น part หรือเป็นสาเหตุหลักของระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่จะเกิดการเสียหาย เป็นระดับแรกนะครับ รวมทั้งข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 8 เรามั่นใจได้เลยในเรื่องของคุณภาพนะครับ และการใช้งานที่ยาวนานของเครื่องนะครับ เพราะว่า เรามี fully option safety protection ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ high low pressure phase protection นะครับ under voltage นะครับ รวมทั้ง temperature protection นะครับ เพื่อ monitor สถานะการทำงานของเครื่องนะครับ ให้อยู่ในสถานะทำงานปกติตลอดเวลานะครับ หรือถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติ ก็จะ protect เครื่องไม่ให้ทำงานก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายของอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้ามีท่านผู้ร่วมสัมมนานะครับ ท่านไหนมีคำถามสงสัยนะครับ พิมพ์ถามมาได้ทางแชทได้เลยนะครับ
แล้วไม่ไหวทำไม
ขอเน้นเป็นในส่วนของ Product ก่อนนะครับ เพราะว่ามีบางคำถามเนี่ยเกี่ยวกับ Service เดี๋ยวอาจจะให้ในส่วนของ Part Service เป็นคนตอบให้นะครับ หลังจากที่เขา อธิบายนะครับ ผมดูคำถามเนี่ยมีทั้ง มีคำถามเขียนถามมาว่านะครับ ข้อดีของแผงทองแดงกับอลูมิเนียม นะครับ ของเรานะครับของ Trane เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของ CDU นะครับ ของเราจะเป็นคอยแบบท่อทองแดงหมดทุกรุ่นนะครับ ซึ่งคอยแบบท่อทองแดงเนี่ยถ้าเทียบกับแบบอลูมิเนียมหรือ microchannel นะครับ อันนี้จะต่างกันยังไงนะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบ microchannel หรือแบบอลูมิเนียมเนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดการรั่วนะครับที่หน้างานเนี่ยจะไม่สามารถซ่อมรั่วได้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ flux พิเศษนะครับที่จะ เชื่อมปิดระบบนะครับ ซึ่งจะทำได้ยากนะครับ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเป็นคอยแบบอลูมิเนียมหรือคอยแบบ microchannel นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยน ตัวเก่าทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวใหม่แทนเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็จะมีผลในเรื่องของ cost นะครับ ที่เวลาเกิดการเสียนะครับ ขณะที่ถ้าเป็นคอยแบบท่อทองแดงเนี่ย อันนี้เราสามารถเชื่อมปิดระบบได้เลยนะครับ มีผู้ถามมาว่าอยากรู้วิธีเช็ค Error Code นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมพูดซ้ำอีกทีนะครับ ก็คือ ในส่วนของ Palmer Inverter นะครับ เราง่ายในการ Service Maintenance นะครับ โดยที่เราจะสามารถดู Error Code นะครับ ได้ที่ตัว Y Display นะครับ ซึ่งจะโชว์เป็น E 0 อะไรนะครับ เป็น number ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เราก็จะไปดูในคู่มือได้นะครับ ว่าอันเนี้ยเป็น Error Code แจ้งว่าเกิดจากอุปกรณ์อะไรเสียนะครับ แล้วเราก็ไป ดูตรงอุปกรณ์นั้น แล้วก็แก้ปัญหานะครับ เพื่อให้ระบบกลับมาทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ Trane มีจำหน่าย chiller inverter ไหมครับ อ๋อมีครับ แต่ว่าในส่วนของ type เนี่ยอันนี้ผมอาจจะไม่แม่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีท่านลูกค้าสงสัยนะครับ เดี๋ยวแจ้งทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราให้เซลล์ในส่วนของฝั่ง chiller เนี่ยติดต่อกลับไปให้นะครับ มีคำถามถามมาว่าติดตั้งริมทะเลอายุการใช้งานจะลดลงไหมครับ ลดลงเท่าไหร่ และต้องดูแลเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ ติดตั้งริมทะเลนะครับ อายุการใช้งานจะลดลงไหมนะครับ ลดลงนะครับ แต่มากแต่น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เราติดใกล้กับริมทะเล มากน้อยแค่ไหนความเข้มข้น เท่าไหร่กันนะครับ เพราะว่า ในเครื่องปรับอากาศเรานะครับ เราดีไซน์มา ไม่ได้ cover นะครับ ไม่ได้สามารถใช้งานได้จนถึงที่อยู่ใกล้ๆกับริมทะเลที่มีสภาพแวดล้อมนะครับ มีกฎ นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เราต้องสั่งที่เป็น option พิเศษนะครับ ที่เคลือบสาร Alice Code นะครับจากโรงงาน หรืออาจจะสั่งเป็นคอยแบบเป็นพิเศษนะครับ แต่นั้นก็จะไม่ครอบคลุมในส่วนของ casing นะครับ ซึ่งอาจจะผุได้เร็วกว่า นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย เท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่อันนี้ เนี่ย ผม say ว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกริมทะเลนะครับอย่างต่ำๆก็ลดลงกว่าครึ่งหนึ่งของการใช้งานปกตินะครับ สมมุติใช้งานปกติ 10 ปี ก็ใช้ได้ไม่ถึง 5 ปี ก็จะผุก่อนซะแล้วนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าใช้ริมทะเลก็แนะนำให้ใช้เป็นสเปคพิเศษนะครับ ที่ใช้สำหรับริมทะเล นะครับ ซึ่งอันนี้สอบถาม มาทางเซลล์ได้นะครับ มีคำถามถามว่าการรับประกันตัวเครื่องเท่าไหร่บ้างครับ เราจะรับประกันตัวเครื่องเนี่ย ทั้งเครื่องเลย 1 ปี นะครับ ทุก part 1 ปีนะครับ มีคำถามถามว่ามีระบบป้องกันไฟกระชากไหมครับ กรณีติดตั้งในโรงงาน เราจะมีตัว under over voltage นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเครื่องเนี่ย กระชากแล้ว โวลต์ที่ตกหรือโวลต์ที่เกินนะครับ เกินกว่าค่าที่เครื่องทำงานได้นะครับ ระบบจะ detect นะครับ ป้องกัน นะครับ โดยตัดการทำงานนะครับ แล้วเมื่อ ไฟที่หน้างานนะครับกลับมาเป็นปกติก็จะกลับมาทำงานปกติได้นะครับ ก็จะเป็นการป้องกัน ไม่ให้ตัวอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับ เกิดการเสียหายจากการเกิดไฟตกหรือไฟกระชากอันนี้นะครับ